อยู่เกาหลีรวยได้ หนุ่มไทยมหาเฮงถูกหวย 12 ล้าน ชีวิตพลิกชั่วพริบตา วันที่ 1 เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังจากกองสลากประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 เมษายน รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 970618 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวได้แก่หมายเลข 10 ล่าสุด เฟซบุ๊กเพจชาไทยลอตเตอรี่ออนไลน์ ได้โพสต์ภาพของหนุ่มชาวไทย ซึ่งทำงานในประเทศเกาหลี ถือลอตเตอรี่หมายเลข 970618 งวดประจำวันที่ 1 เมษายนจำนวน 2 ใบ ซึ่งตรงกับรางวัลที่ 1 ได้รับเงินรางวัล 12 ล้านบาท โดยระบุข้อความว่า มาแล้วรางวัลที่ 1 12 ล้าน คนไทยในเกาหลี ดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะครับ แล้วเจอกัน งวด 16 เมษายน จะตามไปอีกคน หลังโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนมาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด